ดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม อ่า The Henry Stickman ชั่นกันนะครับนะ ที่ผมโหลดมาในนี้นะครับนะ เอาเป็นแบบ ผมจะเอาเป็นแบบ ผมจะเอาเป็นแบบ อ่า แบบนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น episode สี่เนี่ยมันอาจจะเล่นได้ ได้สนุกกว่าเยอะนะครับ
Ah, hello, Henry.
สวัสดีเฮนรี่
Welcome
แกถูกจับมาที่ดัว
to the wall.
ที่นี่มีแต่นัก
Some of the most cunning and notorious criminals are kept here.
นักโทษอาชญากรรม
And now we have the infamous Henry Stickmin.
แกต้องอยู่ที่นี่ จนกว่านายจะ ตาย
You're going to be here for a long time.
มันขังเราจนกว่าเราจะตายเลยครับทุกคน
Grigori, take him.
เฮ้ย ทำไงดีมันมีกระพริบตากับ ช่วยคนแล้วก็มีแกล้งตายนะครับ โอเค แบบ ชนเข้าไปเลยดีกว่านะครับ อยู่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย สปีด มาริโอ เอ้า เร็วไปอะครับทุกคน มันแพ้ โอเค เอา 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 อ้า หลบได้ครับ
Warum ist die Pferd so klein?
เอ้ยยศเอ้ยยศ เอา มันโดนล็อกอยู่สไปเดอร์แมนไม่ได้ครับ มาริโอ เอากดไม่ทัน โอเคครับ
Oh, yeah.
อะไรท่านครับตอนนี้เราเห็น
Uh, sir, I got a message.
เจลลี่สติ๊ก
Yes, go ahead.
แมน
Yeah, it looks like uh, Henry Stickman, Stick Stickman.
เขาได้หนีออกมานะครับ
Yeah, Henry Stickman has escaped.
ตอนนี้ เขา หนีออกมาข้างนอกแล้ว
You still there?
โอเค โอเคเฮนรี่จัดการได้ครับ ก็ถือว่าดีอยู่
Uh, he's up there somewhere.
ขึ้นรถไปเลยครับ นี่ ตามมันไป เฮ้ยทำ เอ้า ไม่ทัน โอเค อืม รถก็พังไปด้วย เฮ้ย
I have to say,
ฉันจะบอกอะไรให้ ฉันประทับใจ นายมากเลยนะเฮเล่
really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
ฉันให้โอกาสนายก็คือนาย จะกลับไป หรือว่า นายจะอยู่ในนี่
You've got two options here, Henry.
หรือว่านาย จะกลับไปกับคุกอยู่กับเรา
You stay in there, or you return with us back to the complex.
โอ้ย เชื่ออะไรไม่ได้หรอก
What's it going to be, Henry?
ขออยู่ดีนะ เฮ้ยทุกคนหนีไป แล้ว
Well, that's just too bad.
เราจะไม่ลืมเรื่องนี้
All right, everyone back to work.
เอา
I will not forget about this.
ติด อยู่ตรงนี้อะ เฮ้ย ดูสิครับหนีออกมาได้ เฮ้ย โอ้โหหุยช่วงเป็นโลกมันหนาวจังเนี่ย เฮ้ย เกมอะไรเนี่ยมีตรวจความเข้าเมืองด้วย เฮ้ย เอาจบแล้วครับ โอเค